ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับป่านี่ก้อนคำอีสานมันแมด เมื่อนี้วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน วันอังคารครับมื่อนี้ครับปีหกสิบสี่ เดี๋ยวผมเอสีผ้าพี่น้องมาเมืองรถเกี่ยวเขา ไทยเสียงยุ่น สี่จุดศูนย์ ครับรุ่นใหญ่เด้อสุดเด้อครับนี่ครับเพราะว่าเพิ่นออกมาบางปลายปีนี่ครับ บางหน้าปีที่ผ่านมาบางหันครับ รถเสี่ยกฤษบ้านดอนแดงครับ ไทยเสียงยนต์ เดียวทรนงเจ้าพายุครับ สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวผมสิผ้าใครไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ เดียวทรนง สี่จุดศูนย์ ครับ ไทยเสียงยนต์การเกษตร สำหรับระบบเครื่องยนต์ก็คือฮีโน่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงมากครับ อันนี้รุ่นใหญ่แล้วครับ เดียวทร เดียวเจ้าพายุทรนงครับ ไอ้สำหรับตัวไอ้ ตัวนี้เขาเรียกยังก่อน
ตัวเดินครับ
ตัวเดินมันเท่าไหร่
สิบสอง เอช พี ครับ
ตัวเดินมันไอ้
สิบสอง เอช พี
ตัวนี้ครับตัวเดินนี่สิบสอง เอช พี ครับ แท็ก
สี่สิบแปดคอ
แท็กนี่อันนี้ตัวแท็กมันเด้อครับสี่สิบแปดคอ เนี่ยครับ ไทยเสียงยนต์การเกษตร เดี๋ยว ผมติดแท่งให้เบิ้งอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่ารถ ของเสี่ยกฤษบ้านดอนแดงครับเพิ่นมีอยู่สามคันครับรถเกี่ยวเขา ไทยเสงยนต์ครับ การเกษตร เพราะว่าเพิ่นเอาไปดึงรถปั้นดินสิทธิ์พอเสือครับ มันก็เลยต้องเลยมาล่างอีกรอบนึงครับ รถก็เลยเลอะครับนี่ครับ ก็เลยสิล่างอีกรอบนึง ผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นเกี่ยวเขา ก็ได้เด้อครับ รถปั้นดินตีดิน รถเพิ่นนี่คันใหญ่สุดเลยนะครับ ไทยเส็งยนต์ สี่ศูนย์ใหญ่สุด ครับผมขอจากไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม